สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC บอสโจ และ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่าข่าวๆ เกี่ยวกับผลงานการแสดงที่ผ่านมาสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และว่าจะเดินทางต่อไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดอะไร ผม ส.โรจน์อุบลจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ <coughs> และสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่ได้ทำการแสดงเมื่อคืนนี้ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น คือการแสดงในเขตพื้นที่จังหวัดขอนแก่น 2 วัน ก็ทำให้ FC และพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เดินทางมาให้กำลังใจ เป็นจำนวนมากเช่นเคย ไม่เคยเสื่อมคลาย และ <coughs> น้องก็วันนี้ก็จะเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่ บ้านดอนกุ ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ สำหรับค่ำคืนนี้ และก็ขอเรียนเชิญ พ่อพ่อแม่แม่และ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่าน ให้เดินทางมาให้กำลังใจแก่ซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรานะครับ เพราะว่าพื้นที่ของเสี่ยนนท์คือจังหวัดชัยภูมิ FC คงจะเยอะนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้อย่าพลาดอย่าลืม บอก FC ต่อๆ กันไปนะครับ ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ดารานำก็คือซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรา คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จะทำการแสดงอยู่ที่บ้านดอนกู่ ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินะครับ สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลก็ฝากไว้แค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ